สูงสุดพร้อมแสดงความมั่นใจนะครับว่าจะไม่มีการผ่อนปรนหรือว่าลดละความพยายามในการป้องกันและควบคุมโรคระบาดครับถึงแม้ว่าองค์การอนามัยโลกนะครับได้ประกาศยกระดับการระบาดของโควิด -19 เป็นการระบาดใหญ่ทั่วโลกแล้วนะครับแต่สถานการณ์ในจีนตามรายงานของทางการนะครับต้องบอกว่าดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยครับคุณณัฐพงศ์และคุณผู้ฟังครับ
พูดถึงเรื่องของสถานการณ์การเตรียมการในประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองก็มีการเตรียมการเรื่องของเชื้อไวรัสโควิด -19 เช่นกันนะครับ โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็ได้เผยแพร่ประกาศแนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ที่มีเชื้อไวรัสโควิด -19 ระบาดผ่านเว็บไซต์เป็นฉบับที่ 2 นะครับ ซึ่งก็มีใจความนะครับว่าจากปรากฏข้อเท็จจริงว่าประเทศไทยมีแนวโน้มที่จะพบผู้ติดเชื้อโรคดังกล่าวเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก จึงมีความห่วงใยและตระหนักถึงสุขภาพพลานามัยของนิสิตและบุคลากร ตลอดจนบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การเรียนการสอนในช่วงภาคปลายปีการศึกษา 2562 เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ จึงประกาศแนวทางดังต่อไปนี้ ข้อแรกก็คือขอให้พิจารณาจัดการเรียนการสอนทุกรายวิชาในรูปแบบของออนไลน์โดยเร็วที่สุด ซึ่งอาจจะเป็นการสอนแบบเรียลไทม์หรือว่าเป็นบันทึกไฟล์ภาพและเสียงล่วงหน้าก็ได้ ข้อถัดมาครับข้อ 2 คือในรายวิชาที่มีผู้ลงทะเบียนตั้งแต่100 คนขึ้นไป ให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ในตอนเรียนเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม ไปจนถึงสิ้นสุดการเรียนการสอนในรายวิชานั้น ข้อ 3 คือในรายวิชาภาคปฏิบัติ ให้ผู้สอนปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ มีการเรียนรู้ตามโปรแกรม Learning Outcome นะครับ หรือว่า PLO ตามคำอธิบายที่ปรากฏในมคอ 2 แต่ให้ลดหรือหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยสำหรับการสอบภาคปลายนะครับ ในข้อที่ 4 ก็ให้ผู้สอนพิจารณาปรับเกณฑ์และวิธีการวัดประเมินผลลัพธ์การเรียนรู้ตามความเหมาะสม ส่วนการสอบอาจจะใช้วิธีอื่นเช่น การส่งรายงานรวมไปถึงการทำในรูปแบบออนไลน์ครับ ส่วนข้อ 5 ครับ กรณีที่มีปัญหาหรือเกิดข้อขัดข้อง ให้คณบดีหรือหัวหน้าส่วนงานเป็นผู้วินิจฉัยสั่งการตามที่เห็นสมควร นี่ก็คือเรื่องของการปฏิบัติการเรียนการสอนในช่วงนี้สำหรับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อลดความเสี่ยงของนิสิตและบุคลากรที่เกี่ยวข้องครับคุณทีมครับ
ใช่แล้วครับคุณณัฐพงศ์และคุณผู้ฟังครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือรายการสารสัมพันธ์ไทยจีนในวันนี้ คุณทิมสันตะสมบัติจากสถานีวิทยุ CI กรุงปักกิ่ง และผมณัฐพงษ์ม่วงพินจากสถานีวิทยุจุฬาขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือหนึ่งในคำถามที่คุณใช้ถามตัวเองทุกวันหรือเปล่
เอ๊ะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
อืม ลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เที่ยงนี้กินอะไรดีอ่ะ เอ๊ะ จะเดินมาหยิบอะไรนะ
ยังมีอีกหลายคำถามที่คุณใช้ถามตัวเองทุกวัน แต่จะมีสักคำถามไหมที่คุณถามตัวเองว่าจะทำอะไรเพื่อสังคมดี มาเริ่มต้นปลูกสำนึกจิตอาสาด้วยการถามตัวเองอย่างนี้ทุกวันบ้างนะคะ วิทยุจุฬาคลื่นความรู้สู่ประชาชน
ไซไฟค้นแบบวิทย์คิดแบบอาจารย์เจต
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผมรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับหรือที่หลายๆท่านเรียกว่าอาจารย์เจตนะครับมาพบกันอีกแล้วเย็นวันศุกร์เดินทางกลับบ้านนะครับ วันนี้เหมือนกับค่อนข้างจะร้อนเป็นพิเศษนะครับร้อนมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นรายการสดนะครับโชคดีจริงช่วงหลังนี้ผมอาจจะต้องเริ่มจัดเทปบ้างเพราะว่าต้องไปรับลูกสาวจากเรียนพิเศษนะคนหลายคนจะงงว่าผมยังให้น้องพี่เรียนเหรอผมเดี๋ยวคงได้คุยกันนะครับว่าจริงๆเราต้องกลัวกับโรคเจ้าโควิด -19 โคโรนาไวรัสขนาดไหนนะครับรายการนี้เป็นรายการสดนะครับสามารถโทรเข้ามาคุยได้ที่เบอร์ 02-218-3975-7 ครับ 02-218-3975-7 หรือว่าทักทายมาทาง Facebook Live ได้นะครับที่ Facebook ผมนะครับเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ JESSADA แล้วก็เด่นดวงบริพันธ์ใช้ตัว D dog นะครับลองดูซิว่ามีใครเข้ามาแล้วบ้างหรือเปล่าเข้ามาหลายท่านเหมือนกันนะครับขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะครับ คุณภาคภูมิบอกว่าเพิ่งคุยกันเมื่อกี้ใช่ครับเมื่อกี้คุณภาคภูมิเพิ่งคุยกับผมปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยมาบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์วันนี้มาทันเช่นเคยคิดว่าจะประเด็นเรื่องเกี่ยวกับโควิดข่าวปลอม CP การกั้นหายใจทดสอบหรือเปล่าแหมดักทางถูกหมดเลยนะครับคุณจีระบอกสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะครับ คุณกันนิกาบอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครับผมคุณพชนาคุณพชรานะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับคุณดาวเลือก คุณครูอดุลยภาคนะครับจากขอนแก่นสวัสดีครับพูดเรื่องหน้ากากไหมได้ครับแต่ผมกลัวว่าทุกฝ่ายจะเบื่อหรือเปล่าเนี่ยแต่คงจะต้องพูดซ้ำๆเนาะนะครับคุณเลิศพงศ์สวัสดีครับนะก็ทักทายกันคุณอาสาบอกว่าถ้าป่วยแล้วพอหายร่างกายจะมีภูมิไหมคำถามดีครับพูดตรงคือมีครับทักทายกันมาว่าเสียงเบามากด้วยเหรอครับคุณศักดาบอกเสียงเบามากนะครับยังไงเดี๋ยวคอนโซลอาจจะช่วยดูด้วยนะครับโอเคเราคุยกันนะครับ มีอะไรต้องคุยบ้างใช่ครับแน่นอนก็คงไม่พ้นเรื่อง เจ้าโรคโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2019 นะครับตัวเชื้อไวรัสชื่อนี้นะหรือจริงๆก็ชื่อ SARS-CoV-2 นะครับ SARS-CoV-2 แล้วก็ตัวโรคก็คือโรคโควิด -19 นะโควิด -19 ที่เรียกกันนะครับ ก็คงคุยมาทุกสัปดาห์แล้วและสถานการณ์มันก็ค่อนข้างจะงวดขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากคนจะเริ่มพูดกันว่าจะเข้าสู่เฟส3หรือเปล่าบางทีก็มีแชร์ไปล่วงหน้าเลยด้วยซ้ำว่าเข้าสู่เฟส3แล้วอย่างนี้ว่ามีนะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นนะครับณขณะนี้ยังเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเฟสที่2นะครับ ทำไมมาบอกว่ายังไม่เข้าสู่เฟส3เพราะว่าเวลาเขาดูเฟสเนี่ยเขาจะดูเรื่องการกระจายของโรคนะครับวันก่อนมีการแชร์ เป็นเหมือนกับเอกสารของกรมการปกครองนะครับแล้วก็บอกว่า มีการพูดถึงแต่ผมหาเนี่ยผมเจอแล้วนะครับบอกว่าในกรมการปกครองบอกว่าขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัสของประเทศไทยอยู่ในระยะที่2คือเริ่มมีการติดเชื้อจากคนสู่คนภายในประเทศแล้วก็ยกระดับการแจ้งเตือนการระบาดเป็นระยะที่3คือให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่การระบาดด้วยคนก็เลยสับสนกันใหญ่ว่านี่มันเข้าสู่ระยะ3หรือว่าเฟส3หรือเปล่าไงกันแน่นะครับณวันนี้เราใช้ว่าณวันนี้ณวินาทีนี้ที่เราคุยกันเนี่ยครับยังเรียกว่าเฟส2แปลว่าถ้าเฟส1นะหมายความชัดเจนว่ามีนักเดินทางต่างประเทศนะครับเดินเข้ามาปุ๊บตรวจเจอปั๊บนี่คือเฟส1นะครับ เฟส2คือเขาเดินทางเข้ามานะครับจำเคสแรกได้ไหมที่บอกว่าติดที่คนขับแท็กซี่อย่างนั้นนะครับคือเข้ามาปุ๊บเราเจอว่าเขาติดไปที่คนขับแท็กซี่คนขับรถบรรทุกคนขับรถทัวร์ต่างๆคือเรายังสามารถ ติดตามกลับไปได้ว่าคนไทยของเราเนี่ยครับที่ติดโรคติดจากใครนะครับ แล้วอย่างล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวคงได้คุยกันว่ามีเคสเรื่องของ มีเคสของวัยรุ่นไปเที่ยวในเชิงของสถานกลางคืนหน่อยนะครับแล้วก็ติดมาทีละ11คนอย่างเงี้ยเป็นต้นเขาถามว่าเนี่ยเยอะขนาดนี้เฟส3เปล่า แต่มันยังติดต่อยังเช็คได้บอกว่ามีเพื่อนนักท่องเที่ยวจากฮ่องกงด้วยอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ในกลุ่มของเฟส2นะครับที่เรากลัวกันมากคือเฟส3เฟส3เป็นยังไงครับก็เหมือนอย่างจีนเหมือนเกาหลี ญี่ปุ่นหรือว่าอะไรดี อิหร่านหรือตอนนี้ที่หนักมากคือในยุโรปคือไปถึงอิตาลียอดผู้ป่วยในอิตาลีผู้ที่ติดเชื้อกันนะครับก็ติดไปเป็นหลักหมื่นคนแล้วอย่างนั้นแสดงว่ามันมีการกระจายกันเองนะครับนั่นคือเฟสที่3ฉะนั้นอันนี้คือตัวที่เราห่วง ห่วงเพราะอะไรครับคือไม่ใช่ว่าโรคมันจะเป็นโรคที่อันตรายและไม่สามารถจะรักษาได้นะครับเป็นโรคที่จริงๆดูแลได้นะครับแต่ว่าเป็นโรคที่ เราต้องใช้บุคลากรสูงมาก ด้วยความที่ว่ามันเป็นโรคระบาดใหม่คนโอกาสติดได้ง่ายนึกภาพนะสมมติวันนี้มีไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ระบาดบางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นคือเราคงเคยได้รับเชื้อแล้วในอดีตนะครับแต่ร่างกายเราพอรับเชื้อสักครั้งหนึ่งเราสู้กับมันได้เราแทบไม่มีอาการเราก็สามารถจะมีภูมิคุ้มกันไปทั้งชีวิต เช่นเดียวกันครับเจ้าเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้คือมันใหม่มากมันจะไม่มีเชื้อมันไม่มีภูมิคุ้มกันเฉพาะของร่างกายเราพอเรารับเข้ามาเราก็เลยอาจจะรู้สึกว่า ติดต่อได้ง่ายแล้วก็เป็นอาจจะเป็นค่อนข้างมากเขาเลยกลัวตรงนั้นแล้วทำให้ถ้าเกิดติดกันเยอะๆเนี่ยโรงพยาบาลก็ไม่พอคุณหมอก็ไม่พออุปกรณ์ก็ไม่พอ เอาง่ายๆตั้งแต่ผมเด็กจนถึงวันนี้นะครับที่ผมก็อายุ47แล้วนะครับจะ48แล้วผมเป็นคนตายแล้วผมจะ50แล้วแต่เพิ่งรู้ตัว ก็บอกว่า ไม่เคยเจอนะคำว่าหน้ากากอนามัยขาดแคลนในประเทศไทยอ่ะ หรือบางคนลามไปถึงเรื่องแอลกอฮอล์ขาดแคลนนะครับ เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงในขณะที่เราเพิ่งแค่ระบาดแค่ครั้งที่2เองนะครับ นั่นแปลว่าความตื่นกลัวของพวกเราเนี่ยมันน่ากลัวยิ่งกว่าตัวเชื้อไวรัสอีกนะครับแล้วถึงลำดับที่3ปุ๊บเนี่ยรับรองทีนี้วิกฤตหัวหายนะแน่เพราะเราไม่มีของพอนะครับ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆมาเคลียร์กันดีกว่านะครับนะ มีอะไรต้องเคลียร์กันอย่างแรกก็คือเมื่อกี้ข่าวเรื่องเกี่ยวกับนักศึกษาที่ว่าหรือว่าวัยรุ่นที่ว่าไปติดเชื้อเนี่ยครับคือต้องเคลียร์นิดนึงว่ามีข่าวตอนแรกบอกเป็นเด็กจุฬามีการระบุไปเลยนะว่าเด็กจุฬาทั้ง11คนเลยเป็นเด็กสาขาอินเตอร์สาขาชื่ออินเตอร์ต่างๆเนี่ยครับติดจากร้านนั้นไปร้านนี้ต่างๆก็ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ออกแถลงการณ์ชัดเจนนะครับว่าที่มีข่าวต่างๆนี้ได้ตรวจสอบกับทางกรมควบคุมโรคนะกระทรวงสาธารณสุขแล้วไม่พบว่ามีนิสิตหรือแม้แต่บุคลากรของจุฬานะครับที่เป็นผู้ติดเชื้อในกลุ่มรายมา15รายในวันนั้นด้วยนะครับถึงวันนี้ก็ยังไม่มีรายงานนะครับแม้ว่าจะมีไปปรากฏที่มหาลัยนั้นมหาลัยนี้โรงเรียนบางทีก็เริ่มมีแล้วนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมยังไม่มีนะครับ ก็น่าคิดว่าเคสนี้เป็นยังไงคือถ้าเราไปอ่านในรายละเอียดจะบอกว่าเป็นการที่ไปท่องเที่ยวฉะนั้น การเที่ยวในสถานแออัด ผับบาร์คาราโอเกะ
การมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสนามมวยนะครับกิจกรรมทั้งหลายแหล่ที่คนมาแออัดกันเนี่ยจริงๆแล้วเป็นที่น่าเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อยิ่งกว่าเรื่องที่เรามากลัวกันว่าใส่หน้ากากอนามัยดีไหมหรือจะไอจามใส่กันขึ้นรถไฟฟ้าคือบางอย่างเนี่ยเราต้องเห็นภาพก่อนว่าเชื้อไวรัสเนี่ยมันไม่ใช่เชื้อแบบ perfect อะไรที่แบบคุณหายใจซึบเดียวแล้วคุณกลายเป็นซอมบี้ไปเลยติดเชื้อไปเลยไม่ใช่คุณต้องได้รับ มันมีคำว่า viral load ก็คือว่าปริมาณของไวรัสต้องเยอะพอที่จะเข้าไปในร่างกายแล้วก็ภูมิคุ้มกันสู้ไม่ไหวแล้วมันก็เริ่มทำงานมันก็เริ่มแพร่เชื้อในร่างกายนะครับ ฉะนั้นในกรณีที่เราไปสร้างความเสี่ยงให้กับร่างกายไปเพิ่มความเสี่ยงกับร่างกายเราเข้าไปในสถานที่ที่มีคนเยอะแยะแน่นๆนะแออัดแออัดผมเปรียบเทียบได้กับเรื่องของดูคอนเสิร์ตก็ได้ก็เห็นภาพนั้นคนก็แน่นใช่ไหมครับเมื่อกี้จริงๆเราก็ข้ามมาผ่านนึงที่ข่าวอยู่ติดกันนะครับคือมีกรณีที่ผมก็ขำดีนะจัดวิ่งนะครับจัดวิ่งพูดได้เหรอที่จังหวัดตรังคนจะได้รู้ไปเลยนะครับวิ่งตรังฝ่าวิกฤต Covid19 จัดวิ่งเดินคนละก้าวแล้วชาวบ้านเต็มแน่นเลยนะครับดูจำนวนคนสิผู้เข้าร่วม 6,000 คนฮะทั้งชาวไทยและต่างชาติด้วยนะครับ ด้วยความที่คาดหวังว่าจังหวัดตรังเป็นพื้นที่ไม่น่าจะมีโรคหรอกไม่ใช่พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังไม่ใช่จังหวัดเสี่ยงนะครับ อากาศดีบอกว่าฝุ่น PM 2.5 น้อยสุดอย่างนั้นเราจึงมาร่วมกันเถอะนะครับ นะครับ คือเราหลายคนตามข่าวคงเจอคำว่า super spreader ไปแล้วใช่ไหมประเภทว่ามีป้าที่เกาหลีคนเดียวติดเชื้อมาแล้วก็กระจายไปทั่วเมืองจนกระทั่งทั้งเมืองเทกูใช่ไหมชื่อประมาณนี้ติดกันหมดเลยนะครับเกาหลีก็เป็นหนักเลยคือ ถ้าคน 6,000 เนี่ยนะครับ สักคนหนึ่งเข้าไปเนี่ยครับแล้วไประบาดตรงนี้แล้วก็จ่ายไปเนี่ยมันคง ไม่สนุกต้องเรียกว่าคงไม่สนุกแล้วกันนะครับแล้วลูกเด็กเล็กแดงเยอะแยะเลยนะครับนะฉะนั้นการที่อย่างเคสกรณีบอกว่า วัยรุ่นไปเที่ยวผับแล้วกลับมาติดโรคแล้วจริงๆเขาบอกว่ามีการสูบบุหรี่ร่วมกันกินเหล้าร่วมกัน ก็กลับมาเรื่องเดิมเลยกินร้อนช้อนกลางล้างมือเรามันไม่อยู่ในนี้เลยใช่ไหมครับนะ ก็เป็นประเด็นที่ เพิ่มความเสี่ยงให้ร่างกายนะครับนั้นในมุมกลับข้างนะพยายามจะบอกว่าอย่าไปกังวลมากไปกลัวมากนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการรักษาสุขภาพเราโดยที่ต้องพยายามกลับมารณรงค์นะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสผมเชื่อว่าบ้านหลายๆบ้านนะโดยเฉพาะต่างจังหวัดนะที่เคยกินข้าวไม่เคยใช้ช้อนกลางอ่ะก็คือมีชามแกงตรงกลางทุกคนก็ตักจ้วงกันหมดเลยนะครับหรือข้าวเหนียวนึกภาพนั้นข้าวเหนียวก้อนกระติบนึงทุกคนก็ปั้น ถึงวันนี้เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมต้องมีอย่างแยกเป็นของแต่ละคนไปเลยนะครับเป็นของส่วนตัวไปหรือ มีช้อนกลางนะครับบางคนคิดมากว่าช้อนกลางเดี๋ยวจับช้อนกลางร่วมกันติดเชื้ออีกก็หนักไปหน่อยเอาประมาณเรื่องอย่างน้อยเอาให้ได้เรื่องรณรงค์ให้ใช้ช้อนกลางให้ได้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปรณรงค์เรื่องแยกสำรับเป็นของใครของมันอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงนะครับนะ ฉะนั้นการดูแลตรงส่วนนี้สำคัญสุขภาพมือก็สำคัญนะครับนะบอกว่าจริงๆเคยพูดหลายทีแล้วว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยยังสู้การทำให้มือเราสะอาดไม่ได้นะครับและการทำให้มือเราสะอาดเป็นยังไงครับ ทุกคนก็รู้อันนี้เบสิกแล้วเราบอกคุยกันสัปดาห์ที่แล้วแล้วว่าแอลกอฮอล์ดีที่สุดนะครับแล้วต้องความเข้มข้นใช้ได้ด้วยนะคือจริงๆถ้าอย่างสมมติเอาตั้งแต่ CDC อเมริกาเนี่ยเขากำหนดตั้งแต่ 60% ขึ้นไป ในงานวิจัยหลายอันบอก 62% ขึ้นไปในส่วนของในหมู่แพทย์กันเองที่ผมคุยกับเพื่อนๆก็บอก 65% ขึ้นไปแต่ถ้ากระทรวงสาธารณสุขไทยบอกว่าขอ 70% ขึ้นไป ดังนั้นทำให้เมื่อไม่นานนี้ก็มีประกาศมาเหมือนกันว่าเมื่อก่อนเนี่ยเจลล้างมือต่างๆเนี่ยซึ่งสังเกตไหมครับเขาจะไม่เขียนข้างขวดว่ากี่เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ เพราะว่าเมื่อก่อนกฎหมายบอกว่าถ้าถึง 70% เนี่ยมันต้องไปจดทะเบียนเป็นยาเขาก็เลยทำแบบ 69% บ้างล่ะ 65% บ้างหรือไม่เขียนเลยนะครับจะได้จดทะเบียนเป็นเครื่องสำอางอะไรกลุ่มพวกนี้ใช้ได้วันนี้ก็โดนมาเข้มงวดแล้วว่าต้อง 70% นะครับฉะนั้นใครจะหาซื้อมาใช้ดูหน่อยนะว่าถึง 70% หรือเปล่านะครับหรือไม่ได้พูดเตรียมเองนะครับเราคุยสัปดาห์ที่แล้วแล้วว่าผสมให้ถูกสูตรนะถ้าคุณจะไปเอาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคไอ้ขวดน้ำไฟฟ้ามาแล้วมาผสมกับเจล ไอ้นั่นก็ 70% ไปผสมกับเจลยิ่งใส่สูตรผิดกลายเป็นเจือจางไปอีกนะครับมันก็ไม่ดีนะครับนะคุณต้องใช้เอทิลแอลกอฮอล์ถึงขนาดที่แบบสูงๆนะ 95% แล้วมาเจือจางมาลงไปสูตรง่ายสุดคือ3:1นะครับมีเอทิลแอลกอฮอล์3ส่วนน้ำ1ส่วนหรือว่าเจล1ส่วนก็ลงมาได้นะครับนั้นการรักษาความสะอาดมือสำคัญที่สุดครับ แล้วเชื่อผมก็แปลกใจว่าคนหลายคนเพิ่งรู้นะผมก็โพสต์ไปเป็นข้อมูลจากดร.แกงนะครับเป็นอาจารย์ที่ ภาควิชาผมจำภาคแกไม่ได้แล้วอยู่คณะเภสัชจุฬานะครับเป็นศิษย์เก่าอังกฤษเหมือนกันแกได้รางวัล ศิษย์เก่าดีเด่นของที่ British Council ด้วยนะปีเดียวกับที่ผมเสนอชื่อแต่ผมไม่ได้นะครับก็อาจารย์แกงก็โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของสบู่ว่าสบู่ช่วยฆ่าเชื้อโรคแต่คนก็เพิ่งรู้กันอ้าวเหรอนะครับฉะนั้นจริงๆแล้วง่ายที่สุดนะครับแล้วกินการล้างมืออย่างแท้จริงคือสบู่ครับนะเราชอบเรียกว่าเจลแอลกอฮอล์ว่าเจลล้างมือแอลกอฮอล์ผิดนะครับมันไม่ได้ล้างมือหรอกนะมันก็คือเจลฆ่าเชื้อ มันก็เป็นเจลช่วยฆ่าเชื้อแต่นึกภาพว่ามือเราเนี่ยสกปรกแบบจับนั่นจับนี่มันก็เลอะใช่ไหมครับเลอะฝุ่นเลอะโคลนเลอะสีเลอะอะไรมา เจลมันไม่ได้ล้างออกนะครับ <laughs> หลายคนเข้าใจผิดนะคิดว่าเจลมันล้างออกไม่ล้างออกนะครับมันก็แค่ช่วยให้แอลกอฮอล์ไปฆ่าเชื้อโรคบนมือนะครับหรือบางคนเข้าใจผิดหนักกว่านั้นคือนึกว่าทาแล้วเคลือบแล้วตอนนี้ป้องกันจับอะไรเชื้อโรคก็ไม่เข้าก็ผิดอีกนะครับมันแค่ฆ่าเชื้อโรคนะขนาดนั้น แต่วิธีการที่ดีมากและประหยัดมากนะครับคือสบู่เนี่ยครับ สบู่ก้อนเนี่ย work กว่าสบู่เหลวด้วยนะครับในเชิงของการที่เข้าทำลายเจ้าเชื้อโคโรนาไวรัส โคโรนาไวรัสที่เรากำลังกลัวกันเนี่ยมันเป็นกลุ่มไวรัสที่จริงๆแล้วทำลายมันง่ายนะครับทำลายมันง่ายมันเป็นกลุ่มไวรัสที่มีสารพันธุกรรมแล้วก็มีเปลือกหุ้มมีเยื่อหุ้มอยู่เนี่ยไอ้เปลือกหุ้มเนี่ยมันเป็นพวกโปรตีนกับไขมัน นะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำลายโปรตีนกับไขมันที่เป็นเปลือกหุ้มได้ปุ๊บตัวมันอยู่ข้างในอยู่ไม่ได้เสียสภาพไปง่ายๆเลยนะ ถ้าเป็นกลุ่มที่ไม่มีเปลือกหุ้มเสียพวกนั้นมันรอดชีวิตได้นะมันค่อนข้างเล่นกับมันยาก ฉะนั้นเพียงแค่เราใช้สบู่ครับนะเข้าไปล้างมือนะครับเราต้องล้างแบบเนื้อออกไหมไอ้ที่เราเรียนตั้งแต่ ผมไม่ได้เรียนนะแต่ลูกสาวผมเรียนนะว่า สบู่ต้องถูเยอะๆต้องมีท่าด้วยนะท่าขนมจีบนะใครดูทาง YouTube อาจจะเห็นขนมจีบดูทาง Facebook Live นะครับ ท่าซาลาเปาอะไรเงี้ยมีท่าของเขานะครับ แล้วมือก็จะสะอาดเพียงพอบอกต้องอย่างน้อย20วินาทีไม่ใช่ฟอบเสร็จนะฮะ อย่างเงี้ยคือสบู่ตัวกรดไขมันของสบู่เนี่ยก็จะเข้าไปจับกับไขมันของตัวเปลือกหุ้มไวรัสแล้วก็สลายไปไวรัสก็จะเสียสภาพนะครับฉะนั้นสบู่เนี่ย ล้างจริงๆนะครับมือสะอาดจริงๆนะครับบางคนเริ่มคิดไอเดียใหม่ว่างั้นเราพกสบู่เล็กๆใส่กระเป๋าไปแล้วกันแล้วไปหาห้องน้ำล้างก็ดีเพียงแต่ว่าแอลกอฮอล์ช่วยในกรณีที่คุณหาห้องน้ำไม่ได้คุณก็ใช้เจลใช้แอลกอฮอล์สเปรย์ช่วยนะครับผมก็โพสต์รูปให้ดูว่าเดี๋ยวนี้ก็มีคนทำ product ออกมาหลายเจ้านะก็ลองไปหาดูว่าเจ้าไหนทำแอลกอฮอล์สเปรย์แบบไหนบ้างนะครับหรือเจลไปใช้บ้างนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของการใช้สบู่ ใช้ได้เลยครับทีนี้ นั่นก็เรื่องของมือเนี่ยสำคัญมากรักษาความสะอาดของมือสำคัญมากก่อนจะไปเรื่องหน้ากากเนี่ยเอาเรื่องที่ค่อนข้างสดๆแล้วก็นักข่าวมาสัมภาษณ์ผมเมื่อเช้าสองสถานีเลยนะครับทั้ง TNN ทั้ง PPTV ก็คือเรื่องว่าสเปรย์แบบเรียกว่าอะไรอาสาสมัครเนี่ยมาช่วยสเปรย์ สารหรือน้ำยาฆ่าเชื้อตามตัวให้คนในที่ชุมชนเช่นที่อนุสาวรีย์ชัยนะหลายคนอาจจะเคยเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วงงไหมครับคืออยู่เขาก็บอกมีคนคนหนึ่งนะมาแล้วก็แต่งตัวก็ดูกึ่งๆคล้ายๆเหมือนกับพวกอาสาเหมือนกับพวกเรียกว่าอะไร เรียกว่าปอเต็กตึงก็ได้นะจะเห็นภาพนะมันเป็นชุดเครื่องแบบนะครับง่ายๆแล้วก็เขาก็เอาสเปรย์มาแล้วใครเดินมาเขาก็จะต่อแถวเลยนะแล้วคนก็มาช่วยสเปรย์แต่เขาไม่สเปรย์แค่มือนะครับสเปรย์ทั้งตัวสเปรย์หน้าสเปรย์ตัวแล้วคนก็ไปถามกันใหญ่เลยว่า เอาอะไรสเปรย์คุณเป็นใครอะไรเงี้ยครับ ก็ลองไปเช็คข้อมูลได้ครับผมคงไม่พูดชื่อเนอะแต่ว่าไปเช็คได้ว่าเขาเป็นใครนะแต่ผมเช็คแล้วแหละว่าเขาไม่ใช่คนอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนไม่ได้เป็นมิจฉาชีพมาหลอกลวงคนหรือมาทำอะไรที่มันเป็นเรื่องผิดกฎหมายก็เป็นคนที่มีใจบุญกุศลทานจริงๆนะแต่ว่า เขาเอาของพวกนี้มาใช้มันจะถูกเหรอนะครับมันจะถูกเหรอสิ่งเกิดขึ้นก็คือนักข่าวก็ไปถามว่าพี่เอาอะไรมาฉีดนะครับพี่เอามาฉีดนะครับเขาก็บอกว่าสารเขาชื่อสารเบสคอน นักข่าวผมถามนักข่าวเมื่อเช้าว่าเบสคอนคืออะไรครับนักข่าวบอกถามแล้วเขาไม่ตอบไม่อธิบายเขาให้ดูเอกสารแล้วเขาก็ไปแล้วไม่ให้ดูรายละเอียดเลยแต่เขาเดินสายเอาเครื่องตอนนี้ซึ่งไม่ใช่เป็นแค่กระป๋องเล็กๆนะเขานี่เป็นเครื่องอย่างกับแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะเครื่องพ่นยาฆ่าแมลงอ่ะก็ถังใหญ่เลยนะเป็นที่สิทธิ์เนี่ยเห็นบอกว่าล่าสุดจะไปที่ราม2ด้วยนะครับ แล้วเขาก็มีฉีดในรูปจะเห็นฉีดพ่นให้ดูด้วยฉีดพ่นตัวให้ดูฉีดพ่นหน้าให้ดูฉีดพ่นเข้าปากให้ดูด้วยนะว่าไม่อันตรายแน่นอนนะครับ ทีนี้ ผมกลับแปลกใจว่าผมเป็นคนเดินแถวอนุสาวรีย์ชัยแล้วใครมาฉีดเนี่ยคุณไปกล้าต่อแถวให้ฉีดได้ไงคุณรู้ได้ไงว่ามันเป็นสารปลอดภัยจริงเหรอเกิดคิดแบบกับข้างนะเกิดเขาเอาอะไรมาอันตรายมาไล่ฉีดเราหลอกเราเนี่ยหรือฉีดเชื้อโรคล่ะไม่ยิ่งอันตรายเข้าไปเหรอนะครับ คำสรุปก็คือว่าทางอย.นะครับทางเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมนะครับท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารยาหรืออย.นะครับท่านก็มาเปิดเผยว่าเจ้าสารที่เราได้ยินชื่อเมื่อกี้เป็นน้ำยาชื่อเบสคอน PA เนี่ยจริงๆก็เป็นกลุ่มของ สารฆ่าเชื้อโรคนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมเป็นสารออกฤทธิ์ชื่อว่า AQ Amino Acetic Acid 0.18% นะครับนะขึ้นทะเบียนเอาไว้ว่าเป็นสารสำหรับทำความสะอาดพื้นผิววัสดุนะครับพื้นผิวทั่วๆไปเนี่ยนะครับเป็นวัตถุอันตรายประเภทที่2นะครับ ถ้างงว่าสารชื่ออะไรคือ acetic acid มันก็คือกรดน้ำส้มสายชูน้ำส้มสายชูนั่นแหละฉะนั้นก็คือกลุ่มของเป็นกรดนั่นแหละนะครับแล้วก็อาจจะมีโครงสร้างใส่อะมิโนเข้าไปหมู่ AQ ก็ว่าไป ทีนี้สำคัญตรงนี้สารนี้อย.อนุมัติให้ใช้เฉพาะฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราบนพื้นผิววัสดุเท่านั้น ไม่ได้เน้นไวรัสเลยนะครับสารนี้มีฤทธิ์ออกฤทธิ์ต่อผิวหนังและดวงตาด้วยนะครับอย.ไม่อนุญาตให้ใช้กับผิวหนังของคนถ้าโดนผิวหนังจะระคายเคืองเอาไปฉีดพ่นคนก็อันตรายเข้าตาก็จะมีการแสบตามองไม่ชัดได้ด้วยอ้าวโถคุณจิตอาสา ไม่ควรนะครับจริงๆแล้วสุดก็คือสารที่ว่าแม้ว่าท่านจะไปฉีดพ่นตัวเองโชว์ให้ดูหรือฉีดเข้าปากให้ดูเนี่ย ก็ไม่ควรนะครับก็ไม่รู้ว่าจริงๆท่านไปเจือจางด้วยหรือเปล่าก็เลยทำให้ฉีดแล้วไม่ระคายเคืองเท่าไหร่แต่ถ้าเจือจางนะก็แปลว่าไม่ work จริงไหมครับ <laughs> มันก็ยิ่งแย่ลงไปใช่ไหมความเป็นสารเคมีก็ยิ่งแย่ลงไปนะครับ อันจริงๆแล้วก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมรู้ว่ามีหลายคนจะอาจจะหวังดีต่อสังคมอยากจะช่วยสังคมแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็ต้องระวังด้วยนะครับว่าทำไปแล้วมันมีผลเสียหรือเปล่า ผมว่าง่ายๆคือถ้าเราอยากช่วยสังคมนะมีองค์กรการกุศลไหนมูลนิธิไหนเขาทำอยู่ไปช่วยเขาก็ได้ครับช่วยแรงงานก็ได้หรือถ้ามีรายได้ก็เอาเงินไปบริจาคให้เขาช่วยเหลือก็ได้แต่ว่าลงมือทำเองเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงฉะนั้นเท่าที่อ่านดูคือหลายๆคนทั้งอย.เองทั้งเขตเองก็เตือนเขตก็บอกไม่ได้อนุญาตให้มาพ่นนะจะมาขอตรงนี้ไม่ได้นะครับ ทีนี้คนก็จะถามผมว่าอาจารย์แล้วตกลงเราใช้สารอะไรได้บ้างนะครับผมไล่ไปหมดคือ สัปดาห์ที่ผ่านมานี่โพสต์ไปหลายเรื่องมากจนเยอะไปหมดนะครับอันเบสิกก็คือว่าแอลกอฮอล์ยังดีที่สุดนะครับใช้ในการฆ่าเชื้อได้โดยเฉพาะผิวหนังเนี่ยผิวหนังนี่ใช้แอลกอฮอล์ได้ดีที่สุดนะครับผมใช้ข้อมูลจากทางของทางด้านคณะเภสัชมหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งเพื่อนผมอยู่ที่นั่นด้วยเขาก็ให้ข้อมูลมาก็ได้ว่าเราก็มีสารหลายตัวที่ใช้ได้ทีนี้ถ้าเอาในเชิงของสารที่อยู่ในบ้านเรือนอยู่แล้วมาใช้นะครับน้ำยาพิเศษนี่ก็ปล่อยเจ้าหน้าที่เข้าไป สารในบ้านเรือนที่เราจะพอจะหาได้เช่นไรบ้างก็คือโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะครับโซเดียมไฮโปคลอไรต์เจ้านี่ก็คือเป็นสารออกฤทธิ์ที่อยู่ในกลุ่มของน้ำยาล้างห้องน้ำหรือพวกบีชก็คือพวกที่เป็น น้ำยาฟอกผ้าขาวใช่ไหมครับพวกยี่ห้อจะเห็นภาพไฮเตอร์นึกออกไหมครับหรือคอร็อกซ์นะครับพวกนี้ก็มีอยู่เจ้าพวกนี้เอามาใช้ได้แต่เราต้องรู้ด้วยนะเช่นบอกว่า ถ้าใครสนใจไปหาดูได้นะครับผมให้ข้อมูลไปแล้วว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคืออย่างกรณีของโซเดียมไฮโปคลอไรต์เนี่ยต้องความเข้มข้น 0.5% ขึ้นไปถึงจะไปฉีดพ่นเช็ดตามโต๊ะต่างๆเพื่อฆ่าเชื้อโรคได้ นั่นแปลว่าเราต้องคำนวณเองให้เป็นนะครับสมมติว่าซื้อไฮเตอร์มา ข้างขวดอาจจะเขียนไว้ว่ามีคลอรีนอยู่ 6% นะถ้ามีคลอรีนอยู่ 6% เราต้องการเป็น 0.5% ก็ต้องละลายให้ได้เป็น1ใน12ส่วนก็เอาง่ายๆว่าน้ำ1ส่วนเจ้าสารเคมีเท่าทีสารเคมีเราไฮเตอร์เราเนี่ย1ส่วนผสมน้ำอีก11ส่วนรวมมันจะเป็น12ส่วนใช่ไหมครับก็จะได้ 0.5% ด้วย ส่วนถ้าเดตตอลก็หาซื้อได้เดตตอลก็จะเป็นลักษณะที่เป็นสารเหมือนกันครับสารโอ้ยก็จะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเป็นชื่ออื่นเนี่ยจะมีชื่ออัลคิลไดเมทิลเบนโซอิลอมีเนียมคลอไรด์ใครจำได้นะครับ สิ่งที่ต้องสำคัญของเดตตอลคือมันมี2รุ่นนะครับมีรุ่นทั่วๆไปนะครับ ความเข้มข้นของสารก็สูงใช้ฆ่าเชื้อโรคได้แต่ไม่เหมาะกับผิวหนังของเรารุ่นที่ใช้กับผิวหนังเราก็จะเป็นรุ่นที่มีมงกุฎสีฟ้าอยู่ได้ข่าวว่าขายหมดตลาดแล้วนะครับจากนั้นก็ต้องมาดูอีกเขาก็บอกว่าสารที่ออกฤทธิ์มีเท่าไหร่ต้องไปเจือจางเท่าไหร่ใครสนใจลองไปอ่านดูถ้าเดตตอลง่ายหน่อยเพราะว่าข้างหลังขวดจะเขียนเอาไว้ค่อนข้างชัดนะครับว่าต้องการผสมเท่าไหร่นะครับฉะนั้นนะการเรื่องของการที่ฆ่าเชื้อต่างๆเนี่ยครับก็อาจจะพอเห็นภาพชัดว่าสามารถใช้ได้นะครับในเคสนั้นนะเรามีอะไรบ้างแล้วนะเรามีแอลกอฮอล์เรามีสบู่เรามีเรื่องของน้ำยาต่างๆที่ใช้ได้และที่ใช้ไม่ได้ด้วย ที่ใช้ไม่ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ <laughs> เพิ่งโพสต์ก่อนจะขึ้นมาเลยก็คือแก๊สโซฮอล์ E85 เอ้ยผมบางคนบอกว่าโอ้ไม่ขำนะอาจารย์มันก็ไม่ขำสิมันแต่มีคนถามจริงๆนะมีคนถามหลายคนบอกว่าอาจารย์ครับตอนนี้แอลกอฮอล์ขาดแคลนเราใช้มันแทนแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคได้ไหมครับ เพราะเรียนมาว่า E85 คือแอลกอฮอล์ตั้ง 85% เนี่ยสูงกว่า เอทานอลอีก ที่เป็นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อมัน 70% ใช่ไหมE85 แล้ว 85% ได้ไหมดีกว่าเยอะเลย โทษครับ คือ E85 เนี่ยนะครับ อีก 15% ด้วยสินะ85เนี่ยมันเป็นแอลกอฮอล์จริงนะครับนะแต่ 15% คือน้ำมันก็คือน้ำมันเบนซินนั่นแหละนะครับน้ำมันเบนซินไม่ใช่สารที่เหมาะสมจะมาโดนร่างกายนะครับนะกลิ่นมันก็แรงอยู่แล้วใช่ไหมมันก็ไม่ควรจะดมมันเป็นสารระเหยที่อันตรายนะครับและที่สำคัญคือมันไวไฟด้วยนะครับถ้ามาใช้แล้วอันตรายขึ้นมาใครจะรับผิดชอบนะแอลกอฮอล์ปกติก็ติดไฟง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วคุณเจอน้ำมันเบนซินก็ไปอีกนะครับ น้ำมันเบนซินน้ำมันเชื้อเพลิงที่ผ่านกระบวนการกลั่นแบบน้ำมันปิโตรเลียมมีองค์ประกอบของสารเคมีหลายตัวเช่นอะไรบ้าง N-เฮกเซนเบนซีนเบนซีนไม่ใช่สารเคมีนะน้ำมันเบนซินกับเบนซีนออกเทนเฮปเทนมีสารหลายตัวสารพวกนี้เป็นพิษ เป็นพิษเฉียบพลันเป็นพิษเรื้อรังสารหลายตัวก่อมะเร็งด้วยนี่คือข้อมูลที่ผมได้มานะครับฉะนั้นไม่ควรครับไม่ควรนะครับมันก็กลิ่นเหม็นอย่างที่ว่าเอามาทาจริงๆก็มันเริ่มเลยครับแล้วก็ล้างออกก็ไม่ได้ด้วยมันไม่เหมือนแอลกอฮอล์ที่จะช่วยระเหยไปให้ใช้ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เตือนก็คือเรื่องของโอโซนนะครับเรื่องของโอโซนผมไล่มาดูนิดก็ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแต่เริ่มมีสถานท่องเที่ยวหลายที่ที่เขาลงทุนในการใช้โอโซนเข้าไปฆ่าเชื้อโรคในสถานที่ท่องเที่ยว ก็เป็นไอเดียที่ดีครับจริงๆโอโซนเองยังไม่ได้ เป็นก๊าซนะครับยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับว่าใช้ในการฆ่าเชื้อโคโรนาไวรัสนะแต่โดยภาพรวมคือมันใช้ฆ่าเชื้อโรคได้ เพราะก๊าซโอโซนเป็นก๊าซพิษนะครับที่เคยได้ยินกันว่าไปสูดโอโซนธรรมชาตินี่เขาเข้าใจผิดหมดเลยนะโอโซนเป็นก๊าซพิษเป็นออกซิเจนในรูปของความเป็นพิษฉะนั้นมันช่วยฆ่าเชื้อโรคได้นะครับดับกลิ่นได้ บางคนก็เลยมาทำเงี้ยครับมาฆ่าเชื้อโรคที่สถานท่องเที่ยวแต่ว่าเขาทำเป็นอุโมงค์ให้คนที่นักท่องเที่ยวเดินผ่านเข้าไปแล้วก็ออกมาแล้วก็บอกว่าอบโอโซนในนั้นจะได้ฆ่าเชื้อโรคที่ลำตัวได้ เมื่อกี้พูดแล้วว่าการเอาพวกสารต่างๆมาฉีดพ่นร่างกายอบฆ่าเชื้อไม่จำเป็นหรอกนะทำที่มือนะสำคัญแค่นี้ก็พอแล้วแล้วโอโซนเป็นก๊าซพิษเดินเข้าไปหายใจเข้าไปฟึบก็ดมก๊าซพิษนั้นไม่เหมาะสมนะครับเนี่ยมีหลายเรื่องเลยครับใครสนใจรายละเอียดไปหาดูใน Facebook ผมแล้วกันนะครับเรื่องหน้ากากก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บรวมอีกสัปดาห์หน้าแล้วกันนะรู้สึกมันเยอะนะครับแต่ไงก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับกลับบ้านใช้ชีวิตเสาร์อาทิตย์ให้ ปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
Sci-Fi ค้นแบบวิทย์คิดแบบอาจารย์เจตดำเนินรายการโดย รองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ ทุกวันศุกร์ Magnet Time 16:30 น.ถึง 17 น. 101.5